สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่แม่จ๋ากาโตะจะเป็นคนดีอภัยลูกเถอะนะ กาโตะอ้อน พ่อจ๋าแม่จ๋าขอกลับตัวมาทำงาน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นถูกพูดถึง โดยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 65 อดีตพระกาโตะหรือนาย พงศกรแก้วจันเหนือ ได้อัดวิดีโอและส่งให้อมรินทร์ทีวี เพื่อขอชี้แจงประเด็นต่างๆที่สังคมยังสงสัย นายพงศกรเปิดเผยว่าสำหรับเงิน 600,000 บาท ตนยังคงยืนยันว่าเป็นการยืมเงินวัดไม่ใช่การโกงเงินวัด โดยในช่วงที่ตนถูกกดดันอย่างหนักจากหลายฝ่าย ตนจึงเข้าไปปรึกษากรรมการของวัด บอกกับเขาว่าจะมีธุระจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งทางกรรมการวัดก็ไม่ได้ถามอะไรและยอมให้ตนยืมเงินออกมาใช้จ่าย โดยมีสัญญาใจกำหนดการคืนเงินในวันที่ 5 พฤษภาคม 65 ซึ่งเป็นวันนี้ แต่เนื่องจากเรื่องราวมันเริ่มจะบานปลาย ตนจึงตัดสินใจหาเงินจากส่วนอื่นมาเพิ่ม และนำไปคืนวัดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 65 โดยตนมีเงินติดตัวอยู่ตอนนี้แค่ 4,000 บาท และมีเงินเก็บจากตอนที่ยังไม่บวช และตอนที่งานแม่อยู่บ้าง ตนก็นำเงินส่วนตัวที่มีอยู่นั้นไปใช้คืนวัด ตนยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะโกงเงินวัด เพราะตนก็มีเจตนา อยากจะให้วัดได้ใช้เงินเพื่อพัฒนาต่อไป ทุกวันนี้ยังคงเป็นห่วงวัดมากๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นหลายอย่าง ตนก็พยายามแก้ปัญหาไปทีละอย่าง ทำให้เรื่องบางอย่าง ถูกแก้ล่าช้า และอาจจะบานปลายไปบ้าง บรรยากาศการคืนเงินเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย มีทั้งเจ้าคณะอำเภอฉวาง ผู้นำชุมชน และบุคคลสำคัญหลายคนมาเป็นสักขีพยานในการคืนเงิน นายพงศกรกล่าวต่อว่า ตนยอมรับผิดกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตนยังคงหวังว่าจะได้รับความเมตตาจากแฟนคลับแม่ยก พี่ๆน้องๆทุกคน ได้โปรดเมตตาด้วยสำหรับเหตุที่เกิดขึ้น ตนก็ขอยอมรับผิดทุกประการ ยอมรับด้วยเจตนาจริง ไม่ได้เสแสร้ง ทุกท่านโปรดอภัยให้บุตรด้วย เป็นเพราะตนอายุยังน้อย อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ตอนนี้ได้ออกมาโลกภายนอกแล้ว ก็ยินดีน้อมรับคำแนะนำจากทุกคนไปปฏิบัติใช้ หลังจากนี้เมื่อเวลามันผ่านไป ตนก็อาจจะกลับไปขายของออนไลน์และทำกิจกรรมต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนช่วยเมตตาและติดตามด้วย นายโชคดี นุมาศ คณะกรรมการเงินวัดเปิดเผยว่า หลังจากมีการนำเงินเข้าบัญชีแล้วตนก็รู้สึกดีใจที่เงินวัดไม่ได้หายไปไหนสบายใจมาก ตนเป็นเพียงคนแก่คนบ้านนอก ไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายใดๆ กาโตะยืมเงินไป เมื่อเอาเงินมาคืนทุกอย่างก็จบ ตนยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ทั้งสิ้นกับเหตุการณ์เบิกเงินวัด 600,000 บาทนี้ ซึ่งการเบิกเงินโดยปกติก็จะมีการเบิกจ่ายกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อนำเงินมาสร้างวัด หลังจากนี้ไม่มีอดีตพระกาโตะอีกแล้ว แต่ชาวบ้านในละแวกวัดก็ยังคงศรัทธาในวัดเหมือนเดิม แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ไม่ศรัทธาเพราะวัดแห่งนี้คนไม่ชอบ ไม่พอใจก็มี ส่วนเรื่องของอดีตพระกาโตะชาวบ้านบางคนยังคงทำใจไม่ได้ และเสียใจกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งเรื่องนี้ทางคณะกรรมการวัดจะไม่มีการเอาผิดกับอดีตพระกาโตะ ส่วนเรื่องกฎหมายก็ให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบว่ากันไปตามความผิด ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการวัดแก้ไขปัญหากันเอง รักษาการเจ้าอาวาสยังไม่ได้รับรู้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ